สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จอยคือเก่าจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยพามากินยำส้มโอกุ้งสดพี่น้องจ้าฝีมือแม่ใหญ่จอยเองจ้าบ่ได้กินโดนเติบแล้วพี่น้องจ้าคืดพ่อคืดอยากกินจ้าพี่น้องมาจ้ามาจ้ามาแซ่บๆกับแม่ใหญ่จอยเด้อจ้าเด้อเป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆแล้วก็แซ่บเนาะจ้าเนาะใส่กุ้งสดตัวใหญ่ๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อส้มโอก็แซ่บพี่น้อง เกือบแม่นสมัครพี่น้อง ส้มโอหวานนิดๆเปรี้ยวนิดๆพี่น้อง นัว เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าแซ่บพี่น้อง อืม กุ้งตัวใหญ่ๆ จริงๆแล้ว ส้มโอยำส้มโอเนี่ยมันมีสองสูตรเนาะพี่น้อง สูตรหนึ่งก็ใส่ น้ำพริกเผาเนาะสูตรน้ำพริกเผานะพี่น้อง ใส่ถั่วลิสงขั่ว ใส่ข้าวโพดขั่วใส่พริกเผานั่นก็อีกสูตรหนึ่งเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้แม่จอยยำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านเฮาพี่น้อง ยำตามปกติเลยพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ อืม ว่าส้มโอเขา เวลาเขายำ น้ำส้มโอมันออกมามีรสชาติเปรี้ยวหวาน นัว ใส่กันกับที่เขายำไป อืม ลงโตพี่น้อง ลงตัวลงตัว แม่ใหญ่จอยบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ส้มโอบ่มีรสขมเลยพี่น้อง เผ็ด เริ่มเผ็ดขึ้นมาแล้วพี่น้อง สุดยอด เผ็ดตามขึ้นมาน้ำกลน สุดยอดพี่น้อง บ่แม่นฮ้อนแล้วจ้ะเผ็ด เผ็ดเผ็ด สุดยอด สุดยอดพี่น้อง สุดยอดคัก แซ่บ เมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บ เมนูที่ทำง่ายแต่อร่อย อืม สะใจพี่น้อง สะใจสะใจ สุดยอด สุดยอดเลย ส้มโอก็แซ่บๆพี่น้อง ส้มโอบ่ขมเลยไหม ไม่มีรสขม เปรี้ยว หวาน น้ำยำ แม่จอยก็ซดกินแต่ส้มโอ ส้มโอมันแซ่บ <laughs> ซดกินแต่ส้มโอพี่น้อง สุดยอดค่ะพี่น้อง เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าแซ่บพี่น้องจ๋า คลิปนี้แม่จอยกะฝากคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผิดพลาดประการใดกินม่วงม่ามกินบ่สุภาพแม่ใหญ่จอยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่จอยขอตัวลาไปส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า โอ้พี่น้อง สะใจค่ะ